เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2509 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จทางชลมาศโดยเรือพระที่นั่งชื่อเศษกระดานเลียบตามชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจนมาถึงคลองคอต่อตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการทรงทอดพระเนตรเห็นเรือประมงขนาดเล็กแล่นเข้าคลองพระองค์จึงเสด็จตามเรือประมงมาจนถึงหมู่บ้านคลองคอต่อเมื่อชาวบ้านหมู่บ้านคลองคอต่อทราบว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จมาชาวบ้านต่างพากันทูลเกล้าถวายสิ่งของตามที่แต่จะหามาได้เช่นกุ้งหอยปูและปลาเป็นต้นพระองค์มีพระราชสวนีสอบถามชาวบ้านถึงสภาพความเป็นอยู่โดยเฉพาะสถานศึกษาและวัดชาวบ้านกราบบังคมทูลว่ามีวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตั้งอยู่และมีโรงเรียนประถมศึกษาใกล้ๆเด็กๆที่จบมาต้องการศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาต้องไปศึกษาที่อื่นซึ่งไกลมากชาวบ้านจึงกราบบังคมทูลว่าต้องการโรงเรียนมัธยมศึกษาอยู่ใกล้หมู่บ้านเมื่อความทรงทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถึงความทุกข์ร้อนของชาวบ้านหมู่บ้านคลองคอต่อพระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะกรรมการจัดสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาเพื่อสงเคราะห์เด็กขัดสนขึ้นทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มแรกเป็นเงิน 400,000 บาทในการก่อสร้างโรงเรียนเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2512 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนหลังแรกซึ่งเป็นตึกทรงไทย2ชั้นชื่ออาคารพปร.และพระราชทานนามโรงเรียนว่าโรงเรียนวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์และในพุทธศักราช 2522 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานเงินจำนวน 440,400 บาทเป็นเงินทุนก่อสร้างอาคารเรียนสก.วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2546 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศรับโอนโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์มาเป็นโรงเรียนรัฐบาลและเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2547 กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศรับโอนโรงเรียนเพิ่มเติมโดยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขต 1 ประเภทสหศึกษาต่อมาวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามโรงเรียนว่า โรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 โรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ 666 หมู่ที่ 2 ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ตรงข้ามหมู่บ้านเด็กโสสะ จังหวัดสมุทรปราการ ถนนสุขุมวิทสายเก่า หลักกิโลเมตรที่ 36 เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 19 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวา ปัจจุบันนายวิชัยจันจำรูน ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอเนกสีแดง ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมผู้ปกครองและครู นายพินิจหานพาณิชย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ประธานมูลนิธิพระราชทานเพื่อโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ และดร.บุญจักรวาลรอดบำเรอ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2552 ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปเสมาธรรมจักร มีรูปพระมหาพิชัยมงกุฎและพระอุณาโลมอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นตราพระราชทานในปีพุทธศักราช 2524 สัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นพระปรมาภิไธยภปร สีเหลืองทอง ขลิบรอบตัวอักษรด้วยสีทอง บนพื้นวงกลมสีน้ำเงิน ล้อมรอบด้วยกรอบโค้งเรียบ สีเหลืองทอง ด้านบนอักษรพระปรมาภิไธยเป็นเลข 9 คำขวัญโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ คติพจน์ของโรงเรียน อติโรจติปัญญายะ สัมมาสัมพุทธสาวโก สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญา อักษรย่อของโรงเรียน สศาลาจุด ปปาจุด วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2558 โรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ในพระบรมราชานุเคราะห์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม สืบสานงานพระราชดำริ มีมาตรฐานด้านความรู้ เน้นพัฒนาผู้เรียนสู่ประชาคมอาเซียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เทิดทูนสถาบัน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ดีเด่นด้านกีฬา บรรพชาสามเณร เนกขัมมนารี โรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ ได้มีการส่งนักเรียนเข้าประกวดแข่งขันในทุกๆด้าน ทั้งด้านกีฬา ด้านวิชาการ และอื่นๆอีกมากมาย โดยโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นำโดยนายชนสวัสดิ์อัศวเหม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นับตั้งแต่ขวบปีแรกของการก่อตั้งโรงเรียน เราภูมิใจในความเป็นศรีจันทร์ ภูมิใจในเกียรติของเรา ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงก่อตั้งโรงเรียนนี้ขึ้นมา เราจะตั้งมั่น ตั้งใจพัฒนาโรงเรียนของเราให้ถึงจุดหมาย จะพัฒนาให้เป็นเลิศในทุกๆด้าน จะสืบสานงานตามพระราชประสงค์ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ ภายใต้การบริหารงานของดร.บุญจักรวาลรอดบำเรอ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์